ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ THE PAYAKORN สนับสนุนโดยคาร่าสกินเซรั่มวิซี100เท่า เคลียร์ฝ้ากระวัดได้ใน 14 วัน คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน เป็นช่วงดวงชะตาในวันที่ 16-30 มิถุนายนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และไม่ให้พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การดูดวงรู้ไว้ก่อนป้องกันได้ทันค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่าน เทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีกันย์มีเกณฑ์เป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของชาวกันย์จะมีดาวเป็นราชาโชคและเป็นเกษตราธิบดีรวมถึง4ดวงเลยค่ะ ก็จะมีความโชคดีในหลายๆเรื่อง เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันค่ะ สำหรับชาวกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์มาเป็นราชาโชค แล้วก็จะมีดาวพุธมาเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานมาเป็นเกษตราธิบดีในหลังวันที่ 19 มิถุนายนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดาวประจำตัวก่อนนะคะ ก็คือดาวพุธ หลังวันที่ 19 มิถุนายน ดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งจะหมายถึงว่ามีความมั่นคงถาวร ส่งผลให้ชาวกันย์มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน แต่ก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ และดาวพุธก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคด้วย ทำให้ส่งผลโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจา ส่งผลให้การงานของชาวกันย์ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจา สื่อสาร เอกสารต่างๆ ช่วงนี้คุณจะได้รับความโชคดีเป็นพิเศษจากมุมดาวค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนของการงานนี้หมายถึงว่าคุณอาจจะมีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามา หรือมีเหตุให้ได้เงินเพิ่มจากงานที่ทำอยู่ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ ธุรกิจที่ได้รับความโชคดีจากมุมดาวก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกล ออนไลน์ งานต่างประเทศต่างภาษา ธุรกิจที่ไม่มีหน้าร้านก็จะมีความโชคดี แถมการติดต่อสื่อสารต่างๆ มีมุมเกณฑ์ที่จะได้รับความโชคดี หากใครที่ต้องเจรจาต่อรองเซ็นเอกสาร เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือเกี่ยวกับธุรกิจจะมีมุมเกณฑ์ที่ดีในรอบเดือนนี้ค่ะ สำหรับดาวที่เดินไม่ดีในเดือนนี้นะคะ จะเป็นดาวอังคาร ซึ่งเดินเป็นนิจในภพลาภผล ส่งผลให้คุณมีการเงินการทองที่ได้มาก็มีเหตุต้องจ่ายไป อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคนใกล้ตัว ญาติพี่น้อง คนรู้จัก หรือคนรู้จักก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับชาวกันย์ได้ค่ะ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายไปกับเรื่องสุขภาพ หรือเกี่ยวข้องกับข้าวของเสียหายก็มีความเป็นไปได้สำหรับดาวพระเกตุที่เป็นตัวแทนของเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในภพวินาศและเล็งไปที่ภพเรือนอริ ก็จะส่งผลในเรื่องของภาระเลี้ยงดูบุตรหลานบริวาร คุณอาจจะมีภาระจำยอมที่ต้องทำให้เกิดการจ่ายออกไปค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์มาเป็นราชาโชค ก็จะส่งผลให้คุณได้รับความช่วยเหลือ สนับสนุนจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน คำปรึกษาต่างๆ หรือของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่นรถบ้านก็จะมาให้โชคให้ลาภได้เช่นกันค่ะสำหรับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนอริหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนไปแล้ว จะเกิดการโคจรผิดปกติ คือการเดินถอยหลังนะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวกันย์มีความทุกข์ความกังวลเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร โดยเฉพาะภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลดลงค่ะ เนื่องจากการเดินของดวงดาวมีกำลังลดลง แต่ก็จะเป็นช่วงที่ไม่แนะนำให้คุณลงทุน เนื่องจากดาวปุตตะไปอยู่ในภพเรือนอริ และแถมมีการเดินถอยหลังด้วย ดังนั้นการลงทุนหรือการใช้จ่ายเงินลงทุนระยะสั้นอาจจะไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่ อาจจะเกิดการขาดทุนหรือคืนทุนช้าเนื่องจากการเดินถอยหลังของดวงดาวค่ะ ด้านการเงินและผลประโยชน์สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวกันย์คือดาวศุกร์ค่ะ มีความเป็นราชาโชคเมื่อมาอยู่เป็นดาวคู่มิตรอย่างดาวอังคาร ในเรือนลาภผลก็จะส่งผลให้คุณได้รับเงิน มีความโชคดีด้านการเงิน มีเงินเข้ามามากเป็นพิเศษในช่วงนี้ อาจจะมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่อยากได้อะไรก็จะได้มาไม่ยากค่ะโดยภาพรวมด้านการเงินก็จะได้รับเงินมาจากหลายๆทาง แต่ก็จะมีให้จ่ายออกไปหากต้องมีเรื่องให้จ่ายในเดือนนี้ค่ะ สำหรับด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ความรักความสัมพันธ์จะเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชค ส่งผลให้คุณได้รับความโชคดี ได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองคนรัก ซึ่งจะส่งผลยาวๆไปจนถึงเดือนเมษาปีหน้าเลยค่ะแต่ด้วยในขณะนี้ดาวพฤหัสเดินเป็นพินทุบาท ส่งผลให้คุณอาจจะมีเรื่องของรายรับเข้ามา แต่ก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว คนรัก อันนี้ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ อันนี้จะมีเกณฑ์ที่ดีค่ะแต่ก็มีเรื่องให้แนะนำนิดนึงสำหรับในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อนฝูง ว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะเกิดการขอความช่วยเหลือ อาจจะมีเรื่องของภาวะจำยอมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีความลำบากใจปะปนเข้ามาทั้งการขอความช่วยเหลือด้านการงานและการเงินค่ะ มาด้านสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้คุณจะมีความไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นัก หรือรวมถึงอาจจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจด้วย เนื่องจากดาวพระเกตุไปอยู่ในเรือนวินาศส่งผลให้คุณนอนไม่ค่อยหลับหรือนอนไม่เต็มอิ่ม รวมถึงดาวใหญ่ก็ยังไปอยู่ในภพมรณะด้วย ซึ่งอยู่ในภพมรณะถึง2ดวงด้วยกันนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องในเดือนนี้ ดังนั้นเดือนนี้คุณต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมสำหรับชาวกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน ดาวราชาโชคหลายดวงเป็นดาวที่จรรายเดือน ส่งผลให้คุณต้องรีบฉวยโอกาสในการทำงานในการทำเงิน อันนี้จะมีเกณฑ์สำเร็จได้โดยง่าย ก็ให้รีบหยิบจับโอกาสอย่าให้หลุดลอยไปในช่วงเดือนนี้ค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นการดูดวงเป็นภาพรวมไม่ได้ลงลึกเจาะลึกดวงชะตาของใครเป็นหลัก จะดีมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วย ยังไงเมื่อได้รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง THE PAYAKORN เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ